กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พิเศษสุดจริงๆ เพราะว่าเรามีแขก VIP เชียวละค่ะ มาจาก Yamaha Rider Club เขาเป็นผู้บริหารใหญ่จริงๆ ของบริษัท Toyota 2 Show ถ้าบอกว่า Toyota 2 Show นั้นคุณผู้ชมคงจะงงใช่ไหมคะว่าเพราะว่าผู้บริหารคนนี้เนี่ยอยู่กับรถ 4 ล้อค่ะ แต่ทำไมผู้บริหารท่านนี้ เขาถึงหลงไหลการขับขี่รถบิ๊กไบค์นะคำตอบไม่ได้อยู่ที่พัชรินค่ะคำตอบอยู่ที่แขกรับเชิญของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชันชัยศรีสุวรรณ เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้าทูโชไทยแลนด์จำกัด ซึ่งน้องๆเรียกผมว่าพี่น้อยครับ
ต้องขออนุญาตเรียกพี่น้อยต่อหน้าคุณผู้ชมเลยนะคะ พี่น้อยขาชอบอยากจะทราบจริงๆว่าบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ กับโตโยต้าทูโชนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้างคะ
ครับ โตโยต้าทูโชเป็นกลุ่มบริษัทของโตโยต้ามอเตอร์นะครับ ซึ่งเป็น ซัพพลายเออร์เรื่องวัตถุดิบให้ supply พวก part ให้นะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องระบบโลจิสติกให้นะครับ ง่ายๆก็คือเป็นบริษัทลูกของโตโยต้าที่คอยสนับสนุนการทำงานของรถยนต์โตโยต้า นั่นเองครับ
ก็แน่นอนค่ะพี่น้อยค่ะ พี่น้อยอยู่กับเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถสี่ล้อนั่นคือ
ครับ
รถในเครือของบริษัทโตโยต้าแล้ว
ครับ
พี่น้อยค่ะแล้วทำไมอะไรอารมณ์ไหนพี่น้อยถึงหลงไหลการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่งคะ
ครับ ก็ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อายุสัก 17 ได้นะครับ ก็ชอบ มอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันเป็น boy toy นะเด็กผู้ชายทุกคนก็ชอบของเล่นนะครับ ของเล่นของเด็กผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์ เครื่องบิน ปืน เครื่องจักร มอเตอร์ไซค์ก็เป็นส่วนหนึ่งของ boy toy ก็คือของเด็กเล่นนะครับ แล้วก็ผมมาเริ่มขี่ตอนอายุ 17 นะครับ เข้ามาอยู่กรุงเทพ หลงไหลมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่ แล้วก็ทำงานนะครับ หลายๆที่ที่ใช้มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็น พนักงานส่งเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะทำงานที่บริษัทหนังแห่งหนึ่งนะครับ สหมงคลฟิล์ม ก็ส่งแบบโฆษณาให้ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ส่งฟิล์มโฆษณาให้กับ โทรทัศน์นะครับ แล้วก็ส่งภาพยนตร์ตัวอย่าง ให้กับโรงภาพยนตร์ทั่วๆไปนะครับ ตอนนั้นก็ใช้มอเตอร์ไซค์มา สุดท้าย ก็เป็นพนักงานเก็บเงินให้กับบริษัทขายเครื่องใช้ไฟฟ้า อยู่บริษัทหนึ่งนะครับจนกระทั่ง มาสมัครและสอบเข้าทำงานที่บริษัทโตโยต้าทูโชไทยแลนด์ ที่ว่าเนี่ยนะครับ <coughs> ก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์อยู่พักหนึ่งนะครับจนกระทั่งย้ายไปอยู่ฝ่ายขายก็ ไม่มีโอกาสได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนเป็นเด็กๆก็มีมอเตอร์ไซค์ เปลี่ยนมาเรื่อยนะครับที่เปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ารวยหรือมีสตังค์นะครับ ขี่ไปแล้วก็ผ่อนไม่ไหวโดนเขายึดไปนะครับ ก็ มี Yamaha หนึ่งคัน เป็นรถที่ชอบมากนะครับเป็นรถจักรยานยนต์2จังหวะ2สูบรุ่น RD 125นะครับสีฟ้า จำได้ว่าเป็นรถที่สวยมากนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคงจะมีรูปให้เห็นนะก็พยายามไปรื้อหาให้ดูนะครับ
ค่ะ
เป็นรถที่ทรงเหมือน รถแข่งนะครับแล้วผมก็ไปแต่งเป็นลักษณะเหมือนรถแข่ง นะครับไปทำแฮนด์จับโช้คนะครับไปเปลี่ยนท่อไอเสียเป็นท่อรีดคงจะเคยได้ยินนะฮะถ้าเครื่องยนต์2จังหวะเนี่ยถ้าจะให้รถแรงๆท่อไอเสียก็ต้องเป็นท่อรีดนะครับเสียงมันก็จะดังๆหน่อยก็ขี่สนุกสนานดี นะครับ ก็พอมาอยู่ฝ่ายขายนะครับก็ทำงานเดินทางต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็เลยไม่ได้ขี่ไปครับ
ก็ถือว่าชีวิตในวัยรุ่น ของพี่น้อยนั้นก็ไม่แตกต่างจากวัยรุ่นในปัจจุบัน
ครับ ครับ
นั่นคือก็หลงไหลความเร็วและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นนักแต่งรถมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
สนุกสนานมากไหมคะในช่วงวัยนั้นกับรถมอเตอร์ไซค์
ก็ตอนเป็นเด็กนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะก็เพียงแค่ว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่ไปกับเขาทำความเร็วกับเขาได้อะไรเงี้ยนะ ก็มีกลุ่มมีก้อนนะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมอยู่ในห้วยขวางนะครับ จำชื่อร้านได้แม่นนะครับ ร้านนำเจริญนะครับซึ่งเฮียหมา เป็นเจ้าของร้านแล้วก็แต่งรถอะไรต่างๆนะครับมีทั้งรถ4จังหวะ รถ2จังหวะนะครับก็ขี่ไปเที่ยวเล่นกันทั้ง กรุงเทพไปพัทยา กรุงเทพไปลพบุรีไปทำบุญ สมัยก่อนนู้นเวลาขี่รถไปด้วยกันเนี่ยจะทำความเร็วให้มากก็ ต้องนอนขี่นะครับไม่ใช่หมอบขี่อย่างสมัยนี้สมัยก่อนต้องนอนขี่แข่งกันไปเลยนะครับมีรถหลายยี่ห้อนะครับซึ่งแต่ละคนก็แต่งกันแบบ เครื่องยนต์อย่างแรงนะครับ สวยงามยังไม่ค่อยเท่าไหร่สมัยก่อนนะเพราะมันไม่ค่อยมีอุปกรณ์แต่งเรื่องความสวยงามเยอะก็ส่วนใหญ่จะแต่งให้แบบ เบาแล้วก็เร็วอะไรเงี้ยนะครับ
ฟังเทคนิควิธีของพี่น้อยแล้วจะคล้ายๆกับเด็กสมัยนี้นะคะเพราะว่าประเพณีในการขี่รถมอเตอร์ไซค์นั้น
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรเลือนไปกันนั่นคือเรื่องของการออกทัวริงในระยะใกล้ๆถือว่าพี่น้อยเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผ่านโลกนั้นมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เหมือนพื้นฐานปัจจุบันพี่น้อยคะการที่พี่น้อยเนี่ยอยู่กับความเร็วนั้นพี่น้อยเคยเจอเรื่องไม่ดีกับมอเตอร์ไซค์บ้างไหมคะ
อ๋อมี ตอนเป็นเด็กๆที่ขี่มอไซค์เนี่ยอุบัติเหตุก็เกิด เยอะครับเยอะครับเพราะว่าหนึ่ง เราก็ไม่มีพื้นฐานความรู้ในการ ใช้รถนะครับ กับประกอบกับตอนเด็กๆเราก็อาจจะห้าวหาญนะครับไม่ค่อยกลัวอะไรไปไหนมาไหนก็แบบ ขี่กันอย่างง่ายๆนะครับหมวกกันน็อกไม่ต้องพูดถึงไม่มีนะครับ
ไม่มี
รองเท้าขี่อย่างดีก็ผ้าใบ
อืม
นะครับกางเกงก็เจ๋งสุดก็คือยีนนะครับถ้าเสื้อก็เป็นแจ็คเก็ตให้ดูเหมือนกันลม เท่านั้นเอง
ไม่มี safety เหมือนปัจจุบัน
<coughs> ถุงมื อก็อาจจะมีแบบ ครึ่งครึ่งนิ้วอะไรเงี้ยก็ขี่กัน้แบบง่ายๆธรรมดาไม่มีอะไรนะครับแล้วก็อาจจะมีแว่นตา
โอ
กันแดดซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้กันลมเลยเหมือนที่เราใส่เลแบนเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่ได้กันลมแล้วลมก็ผ่านนะครับ แล้วขี่ไปเนี่ยพอถึงถอดแว่นออกก็ขาวอยู่ตรงนี้ตรงนั้นก็เป็น
มีแพนด้า
ใช่อย่างนั้นแหละท่อไอเสียนะครับก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นหลายครั้ง <coughs> กับ ทั้ง จากตัวเราเองจาก สิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างตัวเราก็คือเราขี่รถเองไม่ระวัง ล้มนะครับตกหลุมล้มนะครับ แล้วก็ที่ใหญ่ๆสำหรับผมก็ครั้งหนึ่ง ขี่มอไซค์ไปแล้วก็มันมีเนินเนี่ยด้วยความเป็นวัยรุ่นก็สนุกนะทำเป็นเหินเหินเงี้ยเสร็จแล้วพอรถลอยตัวไป คันเร่งปอกคันเร่งหลุด หลุดก็คงนึกภาพออกนะฮะตอนลงมันจะไปยังไงครับรถก็ไปเสาหนึ่ง
อืม
ผมก็ไปเสาหนึ่งนะครับจมูกนี่ เย็บจมูกที่นี่ฟันหน้าห้าซี่นี่คือฟันปลอมหมด นะครับครับสมัยนั้นก็ไม่มีเครื่องป้องกันอะไรนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็ล้ม แล้วพักเท้าก็ฝังเข้ามาในเท้าเนี่ยฮะ ครับก็เวลายกก็ยกไม่ได้เพราะติดพักเท้าต้องมีคนมาช่วยแล้วดึงออกอย่างแรงนะครับ เรื่องท่อไอเสียโดนขานี่เป็นปกติเลยครับผมก็นั่นคือชีวิตเด็กๆนะครับการขี่มอไซค์สมัยก่อนเนี่ยอุปกรณ์ป้องกัน น้อยครับน้อยครับก็มีแต่เราคงไม่ได้ใส่ใจเรื่องเหล่านี้นะฮะรวมทั้งอาจจะไม่มีปัจจัย
ไม่ดีพอ
ที่จะไปสรรหามันมานะครับ
ก็ถือว่าเทปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ได้เป็นอุทาหรณ์กับน้องๆที่ดูรายการ Lifestyle Channel by Yamaha อยู่แต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังมีเรื่องราวของพี่น้อยที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ทำไมพี่น้อยถึงได้ขี่รถเล็กวันนี้พี่น้อยเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่น้อยเริ่มที่จะมาขี่บิ๊กไบค์
ครับ
เป็นเพราะอะไรนั้นสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมได้ติดตามอย่างแน่นอนค่ะตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ